สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่นะครับบริษัท Opulence Global นะครับประเทศไทยนะครับวันนี้อ้อนะครับภัทรพรนะครับรูปประมาณนะครับยินดีนะครับแบ่งปันนะครับข้อมูลนะครับในส่วนของบริษัท Opulence Global ด้วยกันนะครับ วันนี้บริษัท Opulence เองนะครับเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับตอนนี้ก็ สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็กำลังจะครบรอบนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ บริษัท Opulence นะครับมีการส่งสินค้าไปมากกว่า สองร้อย ประเทศนะครับรวมดินแดนด้วยบริษัทปราศจากหนี้สินและที่สำคัญนะครับบริษัทติดนะครับร้อยอันดับแรกนะครับในส่วนของ Business นะครับเขาเรียกว่าเป็นเว็บไซต์นะครับที่จัดอันดับนะครับในส่วนของบริษัทนะครับที่แข็งแกร่งในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับติดร้อยอันดับแรกในโลกด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ท่าน ซี อี โอ รามีนะครับท่านเป็น ซี อี โอ นะครับท่านเป็นเศรษฐีนะครับตั้งแต่อายุยังวัยรุ่นนะครับท่านสามารถสร้างผู้คนนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าคนนะครับและตัวท่านเองนะครับเคยนะครับลงนิตยสาร American Business Journal นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับในส่วนของ Network Marketing Hall นะครับ of Fame นะครับมาแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับท่านยังมีเขาเรียกว่าหลักสูตรการสอนนะครับเป็น Forensic Networker นะครับมีช่อง YouTube ด้วยนะครับท่านสามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับนี่คือท่าน ซี อี โอ ของบริษัท Opulence Global นะครับ บริษัท Opulence นะครับผมมีสินค้านะครับหนึ่งเลยนะครับกลุ่มแฟชั่นนะครับเป็นแบรนด์ Furry แล้วก็ posh นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของกลุ่มสินค้าดูแลส่วนบุคคลและก็สุขภาพและบริษัทยังมีในส่วนของเขาเรียกว่าคริปโตนะครับเหรียญ Exit เพื่อรองรับโลกในอนาคตสำหรับหลายๆท่านที่มีเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับหลากหลายสกุลท่านสามารถมาซื้อเหรียญ Exit Token นะครับและนำเหรียญ Exit Token เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัท Opulence Global ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่คือสินค้ากลุ่มแฟชั่นของเรานะครับเป็นแบรนด์ Furry แล้วก็ posh นะครับผมเป็นเกรดพรีเมียมนะครับเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักเจ็ดก็มีนะครับนี่คือในส่วนของสินค้าของบริษัท Opulence Global นะครับเรามาดูสินค้าในส่วนของ Safe Home นะครับ Revolution กันนะครับสินค้าของบริษัท Opulence นะครับหลักๆสำคัญมากๆนั่นคือ บริษัทมีนวัตกรรมนะครับ ที่นำเข้ามาเป็น ingredient นะครับหรือส่วนผสมนั่นก็คือนะครับในส่วนของ microsilver บี จี หรือว่าแร่เงิน นะครับและนะครับสารสกัดจากต้นสนนอร์เวย์นะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่า lignans นะครับซึ่งเป็นสองนวัตกรรมนะครับที่บริษัทเรานะครับนำมาเป็นนะครับเป็นส่วนผสมเขาเรียกว่า ingredient นะครับในส่วนผลิตผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทเรานะครับทั้งในเรื่องของการดูแลส่วนบุคคลนะครับเรื่องของความงามและก็เรื่องของสุขภาพนะครับเรามาดูนะครับสินค้าของบริษัท Opulence หลักๆเป็น vegan นะครับไม่มีการทดลองในสัตว์นะครับปราศจากสารกันเสียนะครับแล้วก็ปราศจากจากสารซัลเฟตนะครับเรามาดูครับสินค้าของบริษัท Opulence นะครับที่ใช้ในส่วนของ แร่เงินนะครับหรือ microsilver บี จี นะครับธาตุเงินธรรมชาตินะครับเป็นเกรดทางการแพทย์นะครับผมเขาเรียกว่าการกำจัดเชื้อโรคโดยไม่ทำลายจุลินทรีย์ตามธรรมชาติของพื้นผิวนะครับบริษัทเราซื้อลิขสิทธิ์มานะครับจากเยอรมันนะครับเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของบริษัท Opulence นั่นก็คือ มาใช้ในส่วนของนะครับผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นครีมนะครับบำรุงผิวนะครับแล้วก็สเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับไร้แอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับ และก็มีน้ำยาบ้วนปากสเปรย์นะครับระงับกลิ่นปากและที่สำคัญนะครับยาสีฟันนะครับของบริษัท Opulence Global นะครับไม่มีฟลูออไรด์นะครับปราศจากฟลูออไรด์ใช้แร่เงินนะครับเป็นส่วน เขาเรียกว่าเป็น ingredient สำคัญนะครับดูแลช่องปากนะครับเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียต่างๆนะครับนี่คือสินค้ากลุ่มหนึ่งของเรานะครับมาดูนะครับสินค้าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็น เรียกว่านะครับตอนนี้ยอดขายนะครับมากกว่าหนึ่งล้านขวดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นคือกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ lignans นะครับผมเป็น natural เป็น vegan นะครับ gluten free นะครับ จี เอ็ม โอ free นะครับ alcohol free นะครับเป็นกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระ lignans สกัดจากต้นสนนอร์เวย์นะครับซึ่งสารสกัดจากต้นสนนอร์เวย์นะครับเรียกว่ามีงานวิจัยมามากกว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะครับผมที่นะครับงานวิจัยนี้บอกว่านะครับ เขาทดลองมาสามสิบกว่าปีนะครับที่ทานนะครับ lignans นะครับต่อเนื่องมาสามสิบปีเนี่ยทำให้นะครับเกี่ยวกับโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะครับลดน้อยลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ และที่สำคัญบริษัท Opulence เป็นลิขสิทธิ์แค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ lignans นะครับที่ pure pure ออร์แกนิกและก็ vegan นะครับที่สามารถหยดใส่ใต้ลิ้นหรือผสมในอาหารผสมในชากาแฟเครื่องดื่มได้เลยนะครับผมดูแลสุขภาพเราเกี่ยวกับเขาเรียกว่าดูแลในเรื่องราวของอนุมูลอิสระที่เข้ามาสู่ร่างกายเรานะครับทำการต้านเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียต่างๆนะครับในระบบร่างกายเราทั้งหมดนะครับที่สำคัญออร์แกนิกแล้วก็ vegan ด้วยนะครับผมและได้รับในส่วนของ เอ็น พี เอ็น ระดับสามนะครับของแคนาดานะครับและมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เข้ามานะครับใหม่แล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์กับผู้คนมากๆนั่นคือเขาเรียกว่ากลุ่มวิตามินนะครับมีอะไรนะครับนั่นคือ ดี วาย นะครับ ดี วาย นะครับเป็นกลุ่มวิตามินวิตามินนั่นคือมีส่วนของอะไรบ้างนะครับเราไปดูนะครับวิตามินซีกับวิตามิน ดี สาม นะครับซิงค์นะครับกลูตาไทโอนนะครับและสารสกัดจากเปลือกสนนะครับฝรั่งเศสและก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับเป็น vegan เช่นเดียวกันนะครับ gluten free จี เอ็ม โอ free นะครับเป็น Natural Product เอ็น พี เอ็น ระดับสองนะครับนี่คือในส่วนของผลิตภัณฑ์ของบริษัท Opulence Global ของเรานะครับมีกลุ่มแฟชั่นมีกลุ่ม Safe Home Revolution นะครับมีเรื่องของสุขภาพนะครับนี่คือหลักๆของสินค้าของเรานะครับผม เรามาดูนะครับในส่วนของ ดี วาย เองนะครับเขาเรียกว่านะครับสอง step นะครับบริษัท Opulence นะครับ เขาเรียกว่าผลิตสินค้านะครับที่มีคุณภาพเพื่อให้เราได้ดูแลในส่วนของเขาเรียกว่ากลุ่มวิตามินช่วยสร้างเสริมและกลุ่มในส่วนของ FOL นะครับสารต้านอนุมูลอิสระ lignans เพื่อเป็นตัวป้องกันให้กับเรานะครับครบจบนะครับกับ FOL Fountain of Life และก็ ดี วาย นะครับผม เรามาดูนะครับว่าบริษัท Opulence เมื่อกี้อย่างที่อ้อได้แจ้งไปก็คือสินค้าของบริษัทมีมากกว่าพันกว่ารายการนะครับอยู่บนเว็บไซต์นะครับเปิดโอกาสให้นะครับลูกค้าเข้ามาช็อปนะครับได้เลยนะครับผมบริษัทเรานะเตรียมความพร้อมให้ dropship ให้กับลูกค้าทั่วโลกครับผมและที่สำคัญนะครับบริษัทเปิดนะครับให้ทุกท่านเข้ามาซื้อแพ็กเกจส่วนลดได้ด้วยนะครับมีอะไรบ้างตามไปดูกันนะครับผม ต้องบอกเลยว่านะครับเว็บไซต์ของบริษัท Opulence เติบโตมาแล้ว สิบเก้า ปีนะครับกำลังย่างเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ตอบโจทย์นะครับให้กับทุกๆท่านที่กำลังเจอสภาวะ ครับไม่ว่าจะเกิดจาก เมื่อไม่นานใช่ไหมครับที่เราเกิดภาวะอะไรครับเรื่องของล็อกดาวน์ใช่ไหมครับจากการที่เราไม่เคยใช้โทรศัพท์มือถือในการโอนเงินเราก็ทำเป็นใช่ไหมครับเราเกิดจากการที่เราไม่เคยทำงานอยู่ที่บ้านเราก็ได้ทำงานอยู่ที่บ้านเกิดสภาวะนั้นทั่วโลกนะครับและวันนี้บริษัท Opulence เตรียมความพร้อมมาตั้ง สิบเก้า ปีแล้วนั่นก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับขอท่านมีอินเทอร์เน็ตและก็คอมพิวเตอร์นะครับมี มือถือนะครับสามารถที่จะสั่งหรือช้อปปิ้งนะครับกับบริษัท Opulence Global ได้เลยนะครับผมเราไปดูด้วยกันนะครับผมที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับบริษัท Opulence เนี่ยเรามีเว็บไซต์นะครับที่เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนะครับเรื่องของสต็อกสินค้าการชำระเงินการจัดส่งต่างๆการรับประกันสินค้าการบำรุงเว็บไซต์การฝึกอบรมนะครับเตรียมความพร้อมให้กับทุกท่านอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามีเส้นทางนะครับให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถเข้ามาช้อปปิ้งจนถึงเป้าหมายที่ต้องการได้เลยครับผมนะครับที่สำคัญนะครับเพียงแค่นะครับจากที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ใช้ยาสีฟันนะครับ จากหลายๆแบรนด์ละกันนะครับวันนี้ลองดูครับลองปรับเปลี่ยนนะครับมาใช้ในส่วนของยาสีฟันนะครับของเรานะครับเป็น microsilver บี จี หรือว่าแร่เงินนะครับและลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นคือตัว FOL Fountain of Life หรือท่านที่เคยใช้สินค้าแฟชั่นต่างๆนะครับท่านลองมาช้อปปิ้งนะครับกับบริษัท Opulence เราดูนะครับและท่านจะสามารถซื้อได้ในราคาส่วนลดได้ด้วย นะครับและท่านสามารถที่จะส่งต่อนะครับสุขภาพดีนี้ให้กับเพื่อนๆเราได้ทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูด้วยกันนะคะวันนี้นะครับถ้าท่านจะเริ่มต้นนะครับที่จะเริ่มแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Opulence ให้กับเพื่อนๆเราเนี่ยทำได้ไหมทำได้ครับเพราะบริษัท Opulence เองครับนอกเหนือจากเรื่องราวของสินค้าที่มีคุณภาพแล้วนะครับบริษัทยังตอบแทนนะครับก็เรียกว่าจ่ายเป็นโบนัสนะครับให้กับแต่ละท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำไรขายปลีกก็ดีนะครับกำไรค่าส่งหรือค่าแนะนำก็ดีนะครับก็มีให้นะครับและที่สำคัญคือถ้าเรามีนะครับเรียกว่าบอกต่อผู้คนนะครับมากมายออกไปเนี่ยบริษัทยังมีในเรื่องของ on sale นะครับ ให้กับท่านด้วยนะครับผมสูงถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเชียวนะครับผมเรามาดูนะครับถ้าเรามีในส่วนของผู้คนนะครับที่เราบอกต่อไปให้เขาลองปรับเปลี่ยนในการใช้ ใช้สินค้านะคะที่อื่นแล้วหันกลับมาลองมาใช้ในกับ Opulence Global ดูนะครับวันนี้สามารถที่จะคืนเงินนะครับเป็นส่วนต่างให้กับท่านได้อย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวถ้าเรามีสมาชิกที่เขามาช็อปใช้นะครับสินค้ากับเราเนี่ยยกตัวอย่างประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย คนละกันนะครับบริษัทจะคืนเงินปันผลให้กับเราเนี่ยสูงถึงประมาณเกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่บริษัท Opulence มอบให้นะครับผมเรามาดูเรียกว่าโบนัสนะครับบริษัทมีการเตรียมพร้อมให้ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลก็ดี Variant Bonus ก็ดีนะครับหรือ C-Boost เนี่ยบริษัทสร้างขึ้นเพื่อต้องการนะครับให้สิทธิประโยชน์สำหรับสินค้าของบริษัทที่ออกมาใหม่นะครับเพื่อที่จะจ่ายเขาเรียกว่าสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามานะครับเรียกว่าซื้อ pre-order กับบริษัทเราบริษัทเราก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับท่านด้วยนะครับนี่คือรายละรายรายเขาเรียกว่าโบนัสละกันนะครับโบนัสที่บริษัทจ่ายให้กับแต่ละท่านนะครับ Variant Bonus นะครับไม่ว่าจะเป็น Commission Boost ก็ดีนะครับจ่ายให้กับท่านอย่างยกตัวอย่าง Commission Boost ณตอนนี้ก็คือ ดี วาย ใช่ไหมครับอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถแนะนำนะครับให้เขาเข้ามาซื้อมาช็อปนะครับ ดี วาย นะครับในเว็บไซต์ของเราเนี่ยบริษัทก็จะมีการจ่ายเงินปันผล C-Boost ให้กับเราด้วยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเรานะครับ ถ้าเราแนะนำไปนะครับบริษัทก็จะจ่ายให้นะครับสูงเท่าไหร่นะครับถือว่าตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคนะครับและอีกสำคัญมากๆนั่นคือบริษัทเราเองนะครับก็มีเขาเรียกว่าการเฉลิมฉลองสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จที่เขาเรียกว่าส่งต่อให้ผู้คนนะครับที่มาใช้ผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของบริษัท Opulence Global ด้วยกันนะครับเราก็จะมีทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวการสัมมนานะครับต่างๆนะครับให้กับท่านด้วยบริษัท Opulence Global ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับจุดแข็งของบริษัทเรานั่นก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับเรามีเขาเรียกว่าทีมงานนะครับคอยดูแล support ให้กับท่านสม่ำเสมอนะครับเรามีการจัดสัมมนานะครับหรือการพูดคุยนะครับทั้งแคนาดาเองแล้วก็ทั่วโลกนะครับทุกๆอาทิตย์เป็นประจำนะครับท่านไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญนะครับในส่วนเขาเรียกว่าแพ็กเกจส่วนลดที่อ้อได้พูดเกริ่นให้ฟังเนาะว่าหนึ่งเลยเนี่ยหลายๆท่านเข้ามานะครับในบริษัท Opulence ในหนึ่งเลยเนี่ยท่านสามารถเข้ามาช็อปนะครับมาช้อปปิ้งนะครับสามารถซื้อสินค้าได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับท่านสามารถที่จะซื้อเป็นแพ็กเกจส่วนลดกับบริษัทเราได้ซื้อแพ็กเกจส่วนลดครั้งแรกครั้งเดียวนะครับได้รับส่วนลดตลอดกาลนานเทินนะครับเราอาจจะมีการต่ออายุปีละหนึ่งครั้งแต่การต่ออายุบริษัทก็จะมอบผลิตภัณฑ์ให้นะครับ ก็คือ FOL Fountain of Life หนึ่งขวดแล้วก็ยาสีฟันหนึ่งหลอดนะครับยาสีฟันปราศจากฟลูออไรด์นะครับใช้แลกเงินนะครับมอบให้นะครับแพ็กเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้บริษัทก็คือเป็นแพ็กเกจนะครับอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสี่ บาทอันนี้รวมค่าขนส่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็แพ็กเกจถัดมาก็คือแพ็กเกจ แอล เอ นะครับ Lifestyle Advisor อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทแล้วก็แพ็กเกจ Lifestyle Advisor Plus นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแตกต่างกันอย่างไรนะครับเป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัครเข้ามานะครับและก็ยังมีในส่วนของโบนัสคืนกลับไปให้ท่านนะครับถ้าเป็นในส่วนของ บี พี นะครับหรือ Brand Partner บริษัทคืนเป็น Opulence Currency ของแคนาดาให้ ยี่สิบ เหรียญที่นี่เป็นเหรียญแคนาดาครับตอนนี้ประเทศไทย fix อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ แอล เอ บริษัทคืนให้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญมูลค่า สองพันเจ็ดร้อย บาท แอล เอ พี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อย บาท นะครับผมและยังมีส่วนชุดคู่มือนะครับเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆท่านมากๆนั่นคือบริษัทเรามีเขาเรียกว่าหมุนวงล้อนะครับ Spin Wheel มอบแฟชั่นนะครับบางท่านก็ได้กระเป๋าก็มีราคาหลักหมื่นเลยทีเดียวเชียวบางท่านก็ได้หมวกบางท่านก็ได้คู่มือนะครับแล้วแต่นะครับแต่เรามีให้ท่าน ร่วมสนุกกับเรานะครับทุกๆท่านที่ซื้อแพ็กเกจส่วนลดเข้ามาด้วยนะครับผมโอเคนะครับ และโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับบริษัทมีอะไรบ้างนั่นก็คือบริษัทเรามีแพ็กเกจหนึ่งเกิดขึ้นนะครับสำหรับในส่วนของ FOL Fountain of Life นั่นก็คือท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา FOL นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับนั่นก็คือถ้าท่านซื้อ FOL นะครับ Fountain of Life สิบสี่ขวดนะครับชุด Family Pack บริษัทเราจะมอบนะครับเป็นแพ็กเกจนี้ให้กับท่านอีกนะครับสองขวดนะครับปกติแล้วนะครับแต่ณวันนี้จนถึงสิ้นปีบริษัทเพิ่มอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดรวมแล้วสิบเจ็ดขวดเลยทีเดียวนะครับหนึ่งท่านนะครับมีสิทธิ์ซื้อได้สามแพ็กเกจเท่านั้นนะครับโอเคนะครับแล้วก็แพ็กเกจสำหรับ ดี วาย Family Pack นะครับท่านซื้อเก้ากระปุกนะครับบริษัทมอบให้อีกหนึ่งกระปุกนะครับนี่คือโปรโมชั่นนะครับและในส่วนของการเฉลิมฉลองนะครับที่ประเทศดูไบนะครับบริษัท Opulence Global ของเรานะครับเฉลิมฉลองที่ดูไบนะเดือนนะครับเขาเรียกว่าเดือน April นะครับสองพันยี่สิบหกนะครับเราก็มีการจัดสัมมนานะครับสำหรับท่านที่ขึ้นตำแหน่งนะครับแล้วก็ท่านที่มีการซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับบริษัทก็จะมี Pocket Money ให้ สี่สิบห้า เหรียญท่านใดที่มีการแนะนำนะครับส่วนลดนะครับที่ แอล เอ พี เข้ามาบริษัทก็เป็น Pocket Money ให้อีก สี่สิบห้า เหรียญนะครับซึ่งอันนี้เป็นโบนัสสำหรับ หลายๆท่านที่สมัครเข้ามานะครับรับส่วนลดละกันนะครับแพ็กเกจส่วนลดกับบริษัทเรานะครับผมโอเคนะครับทุกๆวันอังคารนะครับ คุณท่านเขาเรียกว่า เอส วี พี สนานะครับแล้วก็ท่าน คุณเดวิดโอกาโมโตก็จะมาให้ข้อมูลนะครับผ่าน webinar นะครับถ้าเป็นเวลาในประเทศไทยก็ทุกๆวันอังคารนะครับเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าแล้วก็วันพุธจะเป็นท่านซี อี โอรามีนนะครับแล้วก็มีผู้ประสบความสำเร็จเนาะท่านก็จะมาให้เทคนิคทุกๆวันพุธแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าครับผมในส่วนของประเทศไทยเรานะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือช่องทางไลน์นะครับวันจันทร์อังคารวันพุธนะครับวันจันทร์ก็จะเป็นเจ็ดโมงเช้านะครับวันอังคารกับวันพุธทุ่มหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของแนวคิดนะครับเทคนิคการขายหรือข้อมูลถามตอบรีวิวต่างๆนะครับเรามาเจอกันในรายได้แล้วก็ในส่วนของทางซูมนะครับซูมเราก็จะมีทุกๆวันศุกร์ นะครับประจำเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเรามาพบกันได้นะครับแล้วเราก็จะมีงานนะครับ ตามพื้นที่นะครับเป็นทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดนะครับเราก็จะมีวันที่สิบสามนี้แล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบนะครับที่มหาสารคามและวันที่ยี่สิบหกที่ขอนแก่นนะครับแล้วเราก็จะเตรียมตัวต้อนรับนะครับในส่วนของคุณอมจิตจากสิงคโปร์นะครับท่านจะมาเยี่ยมนะครับประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวด้วยตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบเอ็ดเลยทีเดียวเชียวในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะครับคร่าวๆแล้วก็เบื้องต้นนะครับที่อยากจะแนะนำบริษัท Opulence Global นะครับให้แต่ละท่านนะครับได้เข้ามาสัมผัสกันนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามผู้ที่ส่งลิงก์นี้ให้ได้เลยครับผมเขาจะให้ข้อมูลท่านได้อย่างละเอียด เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญท่านใดสนใจก็สามารถ search เข้าไปนะครับในส่วนของ มาย โอเปรันต์ ดอท คอม ได้เลยนะครับก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับของบริษัทเราในเว็บไซต์อย่างครบถ้วนนะครับวันนี้อ้อภัทรพรขออนุญาตจบนะครับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเราพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ